สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราเจอกันสายๆแบบนี้ครับวันนี้ก็มีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่ของประเทศไทยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับหลายท่านที่ อาจจะตั้งใจว่าจะล้างรถกันสักวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์เนี่ยก็ อาจจะต้องคิดให้หนักมากขึ้นเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะยังคงมีฝนตกลงมาเล็กน้อยนะครับไม่มากเท่าไหร่แค่พอให้รถเลอะได้เพราะฉะนั้นถ้าจะล้างเองแล้วไปวัดดวงกันวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะดีกว่าหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังเลยนะครับจะได้ใช้ข้อมูลประกอบการพิจารณาตัดสินใจแค่นั้นแหละครับ เอาละครับวันนี้พูดถึงเรื่องข้อมูลในการตัดสินใจเดี๋ยวช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเราจะมีข้อมูลมาฝากท่านผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรจากไทยไปจีนนะครับประเด็นก็คือว่าโอกาสในการส่งออกจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอลงกรณ์พลบุตรในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้เรื่องของ นโยบายการแก้หนี้ครัวเรือนอย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหนี้ครัวเรือนคืออะไรก็อาจจะต้องมีการทบทวนกันสักนิดหนึ่งเอาไปว่า จะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็วิธีการในการที่จะแก้อย่างไรให้มีประสิทธิภาพนี่แหละครับคือประเด็นเดี๋ยวพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับกรรมการธนาคารออมสินและอดีตกรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ ออกสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพขึ้นมานะครับโดยมีอัตราดอกเบี้ยคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปี การผ่อนชำระก็เป็นการลดต้นลดดอกตลอดอายุสัญญานะครับ ผ่อนชำระใช้เวลาไม่เกินห้าปีครับโดยผู้ที่สนใจจะต้องมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือเป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพหรือว่าผู้ประกอบการรายย่อยอย่างเช่นเป็นช่างฝีมือทุกประเภทก็ได้เป็นงานศิลปะก็ได้เป็นช่างหัตถศิลป์ก็ได้หรือ ถ้าไม่ได้เป็นช่างฝีมือแต่ว่าผ่านการฝึกอบรมอาชีพมาแล้วก็ได้เช่นกันนะครับที่สำคัญคือจะต้องมีใบประกาศนียบัตรหรือว่ามีวุฒิบัตรเพื่อเป็นการรับรองนะครับวงเงินสินเชื่อ ห้าหมื่น บาทครับ กลุ่มที่สองนะครับ เป็นกลุ่มของผู้ขับขี่รถสาธารณะจะต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะนะครับรวมไปถึงผู้ที่ซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ในโครงการของธนาคารก็ได้นะครับวงเงินสินเชื่อ หนึ่งแสน บาทแล้วก็กลุ่มที่สามครับเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กซึ่งจะต้องมีสถานที่ในการประกอบกิจการที่แน่นอนแล้วก็มีเอกสาร ที่สามารถแสดงความเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อ สามแสน บาทผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อได้แล้ววันนี้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับสองรางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินตู้นิรภัยและกระปุกออมสินตู้ เอ ที เอ็ม นะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอดหรือว่า จี เอส บี Plus นะครับซึ่ง ออกสินเชื่อดังกล่าวเป็นสินเชื่อที่มอบให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารในปัจจุบันนะครับซึ่งคุณสมบัติที่สำคัญนั้นสำหรับผู้ขอสินเชื่อประเภทนี้ก็คือต้องไม่มีหนี้ค้างชำระนะครับสามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคก็ได้หรือว่าจะใช้เพื่อการประกอบอาชีพก็ได้เช่นกันนะครับที่สำคัญคือ จะต้องมีประวัติการชำระหนี้ดีย้อนหลังหนึ่งปีนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอดหรือว่า จี เอส บี Plus นะครับเพื่อเป็นการต่อยอดให้กับลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารในปัจจุบันนี้นะครับ โดยผู้ที่สนใจจะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีปัญหาเรื่องหนี้ค้างชำระ และธนาคารจะให้สินเชื่อเพื่อนำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคหรือว่าใช้ในการประกอบอาชีพก็ได้นะครับที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีประวัติการชำระหนี้ ดีนะครับย้อนหลังหนึ่งปี นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับเราถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อเคหะเพิ่มยอดหรือว่า จี เอส บี Plus ของธนาคารออมสินนะครับซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับลูกค้าสินเชื่อเครดิตปัจจุบันสินเชื่อเคหะในปัจจุบันของธนาคารนั้นนะครับ จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีประวัติการชำระเงินดีหรือว่าชำระหนี้ดีคำถามคือย้อนหลังไปเป็นเวลานานกี่ปีนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมจากจังหวัดอ่างทองนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสหัสชัยบุญวิรักษ์ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับคุณอลงกรณ์พลบุตรนะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของการเร่งสร้างโอกาสส่งออกสินค้าเกษตรจากไทยไปยังประเทศจีนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณอลงกรณ์ครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ คุณอลงกรณ์เล่าให้ฟังหน่อยปัจจุบันนี้เนี่ยโอกาสที่จะสร้างสินค้าส่งสินค้าเกษตรจากไทยไปจีนมันมีมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงครับคุณอลงกรณ์เนี่ย
ประเทศไทย มีโอกาสมากนะครับในการที่จะส่งออกสินค้าเกษตรแล้วก็ผลไม้ไปยังประเทศจีน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยต้องให้เครดิตรัฐบาลที่ผ่านมารัฐบาลปัจจุบันนะครับว่า
ครับ
เราสามารถส่งออกผลไม้เนี่ยแล้วก็ครองอันดับหนึ่งของตลาดจีน ในด้านผลไม้เนี่ยถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมโอ้โห สี่ห้าเลยฮะ
อันนี้เป็นเป็น market share ที่สูงมากรองไปก็มีชิลีนะชิลีอันดับสองแค่
อ๋อ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห ห่างกันเยอะ
เวียดเวียดนามนี่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเพราะฉะนั้นอยากให้เกิดความเข้าใจว่า
ครับ
สภาพของชาวสวนผลไม้แล้วก็แล้วก็ผลไม้ไทยเนี่ย เราครอง market share ได้เกือบครึ่งหนึ่งของตลาดจีน
อืม ครับ
นะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยสิบเอ็ดเดือนเนี่ย เราส่งออกสร้างมูลค่าไปอย่างน้อย หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาทนะฮะ
ครับ
ซึ่งสูงเป็นประวัติศาสตร์เลย แล้วเป็นปีปีแรกนะฮะที่ทุเรียนเนี่ยอย่างเดียวเนี่ยส่งออกเกินหนึ่งแสนล้าน
อืม
อันนี้เป็นเป็นเป็นโอกาสมากเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ที่สุดนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามแสวงหา ช่องทางในทุกด้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดประตูหน้าด่านให้มากที่สุดการใช้ระบบการขนส่งทุกรูปแบบนะครับ
อืม
แล้วก็การทำงานอย่างใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยกับประเทศ ที่เราต้องขนสินค้าผ่านแดนไม่ว่าจะเป็น ลาวเวียดนามนะครับรวมไปถึงประเทศจีน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ทางรัฐบาลโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีจุลินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ดีดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ภายใต้ คณะกรรมการบริหารจัดการผลไม้แห่งชาติหรือว่าฟรุตบอร์ดเนี่ยครับ
ครับ
ก็ได้เร่งรัดผลักดันนะฮะเพื่อคลี่คลายปัญหาอุปสรรคทั้งหลายภายใต้วิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งจีนก็ใช้มาตรการ zero COVID ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เรายังเดินหน้าสู้ต่อไปนะครับรวมทั้งการเปิดเส้นทางรถไฟสาย
อืม ลาวจีนใช่ไหมอืมครับ
ไทยลาวจีน ครับ ใช่ครับ
ครับ ซึ่งถ้าถ้าดูจากเอ่อไม่มีโควิดเนี่ยการยอดการส่งออกมันจะเพิ่มปริมาณมากขนาดนี้มากกว่านี้ขนาดไหนคุณอลงกรณ์ฮะ
ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตราการเติบโต
ปีละยี่สิบอืม
นะเป็นขั้นต่ำเลย
โอ้โห
เอ่อเรามองไปถึงไปถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ดูด้านปริมาณอย่างเดียวนะครับคุณสภาพ
ห้าห้าห้า ครับ
คือวันนี้จากสองปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าปริมาณเมื่อเทียบเปอร์เซ็นต์การเติบโตของปริมาณกับเปอร์เซ็นต์การเติบโตของมูลค่าที่เราขายได้เนี่ย
อืม
อัตราการเติบโตของมูลค่าที่ขายได้เนี่ยสูงกว่านะฮะสูงกว่านั่นแสดงว่าเราเข้าสู่โหมดที่เรียกว่าทำน้อยได้มากอ่ะ
ครับ
คือมีการสร้างแบรนด์นะฮะต่อไปผลไม้เนี่ยจะเป็นการสร้างแบรนด์เหมือนอย่างสินค้าอุตสาหกรรมอื่นๆหรือสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์นะฮะเขามีแบรนด์กันเสื้อผ้า
อืม ใช่
มีแบรนด์นะเสื้อโหลขายได้โหลละไม่กี่ตังค์อ่ะแต่พอเป็นมีแบรนด์เข้าไปเนี่ยมันก็ขายได้มากหลายเท่าตัวเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ในช่วง ปีที่แล้วเนี่ยเราทดสอบระบบใหม่ขึ้นมานะฮะ คือระบบที่เรียกว่าระบบ pre-order การสั่งซื้อสินค้าล่วงหน้าจ่ายเงินก่อน
ครับ ครับ
โดยเปิดตลาดทั้งออนไลน์และ on-site ในประเทศจีนนะครับ
อืม
เอ่อเราสร้างแบรนด์ตั้งแต่ฟาร์มเลยนะฮะคือ farm branding
อือฮึ
เราเริ่มที่จันทบุรีที่สหกรณ์เมืองขลุงจันทบุรี
ครับ
นะครับ ก็เป็นแหล่งผลิตผลไม้ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกและของประเทศ จากนั้นเนี่ยเราก็ดึงความร่วมมือกับทางผู้ประกอบการส่งออกและลงในการคัดเลือกบรรจุ
อืม
แล้วก็แล้วก็ทำระบบ คิว อาร์ Code มีตรวจสอบย้อนกลับเรียกว่า traceability นะจากนั้นเนี่ยเราก็ติดแบรนด์ทุเรียนไทย
ครับ
แล้วก็ติดแบรนด์ สหกรณ์เมืองขลุง
ครับ
จากนั้นเราก็ส่งออกทำ marketing โดยการที่ทำไลฟ์สดไป นะครับ จองล่วงหน้าจ่ายเงินล่วงหน้าสิบ สี่สิบห้านาที
อืมเท่าไหร่ฮะ
เราขายได้หนึ่งพันหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยลูกยี่สิบห้าตันเต็มลำเครื่องบินพอดี
ยี่สิบห้าตัน โอ้โห
แล้วเราก็เปิดตลาดเข้าไปส่งที่ซีอานในมณฑลสานซีซึ่งอยู่ในตะวันตก
ครับ
ภาคตะวันตกที่ไกลมากของจีนนะฮะ
อยู่ติดติดรัสเซียอะไรไหมฮะใกล้ๆรัสเซียอะไรไหมฮะ
ไอ้เนี่ยเป็นเป็น ใช่ใช่
โอ้โหซีอานจำได้มันยาวมากอืม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราได้ทดสอบหลายระบบนะฮะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็เตรียมความพร้อมโดยเฉพาะเรื่องคุณภาพมาตรฐานซึ่งท่านรัฐมนตรีเกษตรเน้นมากนะว่า
ครับ
สินค้าไทยผลไม้ไทยเนี่ยอร่อยไม่มีใครสู้ได้หรอกนะไม่นั้นคนจีนเนี่ยไม่ไม่เปิดรับเราขนาดนี้จนเป็นเบอร์หนึ่งของจีนดังนั้นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบต่อผู้บริโภคด้วยการรักษาคุณภาพมาตรฐานวันนี้เนี่ยผลไม้ที่ส่งไปจีนทุกสวนนะครับมี
ครับ อืม
จี เอ พี มีกับ ผู้ประกอบการลงทุกลงที่จะส่งไปจีนมี
อืม
จี เอ็ม พี นะครับ แล้วก็เราก็ร่วมมือกับทางสมาพันธ์ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ไทยนะครับ
ครับ
ในเรื่องของ การขนส่งหลายรูปแบบทั้งทางเรือทางบกทางรางทางเครื่องบินนะครับ
ครับ
ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแนวโน้มดีขึ้นว่า ทางเรือเนี่ย ซึ่งเคยมีปัญหาเรื่องค่าระวางมีปัญหาเรื่องตู้ไม่พอมีปัญหาเรื่องสายการเดินเรือบริการน้อยวันนี้เราประสานงานร่วมกันจนมีกว่าสิบสาย
คอนเทนเนอร์ใช่ไหมฮะอืม อืม
และต้นปีวันนี้เนี่ยอัตราค่าระวางขนส่งทางเรือไม่ว่าตู้ยี่สิบฟุตสี่สิบฟุตหรือสี่สิบห้าฟุตเนี่ยลดลงจาก หกพัน เหรียญต่อตู้ลงมาที่ สี่พันแปดร้อย เหรียญต่อตู้
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นแนวโน้มที่ดีแล้วก็เราก็เริ่มที่จะใช้บริการในการส่งออกเอ่อทางรถไฟ
ครับ
สายไทยลาวจีนนะครับล่าสุดก็เป็นข้าว เอ่อข้าวหักนะครับห้าร้อยตัน เอ่อยี่สิบตู้เดิมเนี่ยเขารายงานว่าพันตันจริงๆห้าร้อยตันยี่สิบตู้นะก็ออกใบรับรองทางจีนก็มาตรวจ ปิดตู้ร่วมกับทางทางเราเพราะว่ามันจะเป็นการขนส่งผ่านแดนลาว
ใช่ใช่ใช่
นะไปไปสู่จีนเลยเพราะฉะนั้น เราก็ส่งจากหนองบัวลำพูนะฮะไปที่ด่านหนองคาย ด่านหนองคายโดยกรมวิชาการก็ รับรองออกใบไฟโตเสร็จเรียบร้อยก็ขนเข้าไปที่ท่านาแล้งนะครับ
ครับ ฮะฝั่งลาว
จากท่านาแล้งเนี่ยก็จะขึ้นแคร่ในขบวนรถไฟสายนี้ไปสู่ฉงชิ่ง
อ๋อ
ฉงชิ่งเนี่ยก็อยู่ตะวันตกนะใกล้ๆเฉินตูอ่ะ
ครับครับครับ
ใกล้ๆเฉินตูหรือว่าในมณฑลเสฉวนแต่ว่าฉงชิ่งเนี่ยเป็นมหานคร
ฮะฮะ
ใหญ่มากแล้วก็เป็นเกตเวย์เป็นชุมทาง
อืม
โลจิสติกของจีนในภาคตะวันตกแล้วก็จากนั้นสามารถไปยุโรปก็โดยผ่านฉงชิ่งนะครับ
อ่าใช่
อันนี้มันเป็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 นความคืบหน้าแล้วก็สัปดาห์หน้าผมก็จะลงไปที่อุดรหนองคาย
สายใหม่ ครับ
นะตามข้อสั่งการของท่านรัฐมนตรีเพื่อไป ดูความพร้อมและแก้ไขปัญหาจากสมการที่เราถอดได้จากการส่งออกล็อตแรกนะครับ
อืม
รวมไปถึงเรื่องด่าน ที่มีเปิดเปิดปิดปิดนะฮะเพราะว่าจีนเนี่ยใช้มาตรการ zero โควิดแล้วก็เขาจัด
โควิดต้องเป็นศูนย์เท่านั้น
แล้วเขาเขาใช้ทั้งในประเทศและและต่างประเทศด้วยแล้วก็ทุกด่านรอบประเทศจีนไม่ใช่เฉพาะด้านฝั่งเรานะฮะ ด้านฝั่งลาวหรือเวียดนามนะฮะก็ใช้หมด
อืม
แล้วจีนเขาจัดโอลิมปิกฤดูหนาวเดือนกุมภาแล้วก็มีนาคมก็มี พาราลิมปิกอีกนะครับช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลตรุษจีนคือคือเรามีปัญหาตลอดแต่ว่าเราทำงานเต็มหน้าด่านถึงหน้าด่านเลยนะครับ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นด่านโมฮั่น ซึ่งเปิดนะครับด่านโมฮั่นเนี่ยเปิดเป็นด่านใหญ่ที่ไปจากเชียงของเชียงราย บนเส้นทาง อาร์ สาม
ครับ
เอ ผมเพิ่งไปมาเมื่อวันที่ สิบสี่ สิบห้านะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ทางสปป.ลาวแล้วก็จีนเนี่ย ไม่ได้จำกัดจำนวนรถแล้ว
อืม
นะฮะแต่ว่าเป็นการกำหนดเวลาว่าตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งตอนเช้าถึงสี่โมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยเปิดให้รถขนส่งไปได้เต็มที่เลยไม่จำกัดจำนวน
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงหลังจากนั้นจนถึงสองทุ่มก็ให้รถเปล่าคือพอไปส่งหัวลากเสร็จ
ตีกลับเลย
ส่งส่งตู้เสร็จก็ตีกลับเลย
อ่ากลับ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย จำได้ไหมฮะเดือนกรกฎาคมสิงหาที่เราเจอปัญหามังคุดเนี่ยคือ
อ๋อ
หนึ่งเข้าเข้าก็แทบไม่ได้เลย
ออกก็ออกยาก
ของไปแล้วออกมาไม่ได้มันก็เลยตู้หมุนเวียนไม่ทันนะตอนนี้เราเราก็พยายามแก้ปัญหา
<laughs> ครับครับครับ โอ้คุณลงกรณ์
หรือว่าด่านบางโยอีกส่วนด่านชิงเสียงตรงชิงอะไรเงี้ยนะครับก็เปิดแต่ว่าอาจจะมีปิดบ้าง
ฮะ
ในช่วงตรุษจีนเพราะว่าเขาไม่มีคนทำงานนะครับ
ใช่ใช่ทีนี้ปัญหาเนี่ยพอเราเอาเอารถเข้าไปปุ๊บแล้วคอนเทนเนอร์ตีตู้เปล่าออกมานี่มันไม่ไม่แบกต้นทุนเยอะเลยฮะคุณอลงกรณ์นะ
อ๋อไม่ครับปกติการส่งเป็นอย่างนี้ครับ คือเวลาส่งส่งสินค้าข้ามแดนสามประเทศเนี่ย
ฮะ
จากด่านยกตัวอย่างด่านเชียงของที่ไปมาแล้วกัน
อ่าอ่าครับ
ด่านเชียงของเนี่ยก็ขน สินค้านะยกตัวอย่างเช่นลำไยก็แล้วกัน
กับ
ส่งลำไยขนหนึ่งตู้ไปพอข้ามไปฝั่ง บ่อแก้วของลาวเนี่ย
เชียงของ อ่าลาว
เขาเขาก็จะเอาหัวลากของลาว คนขับลาวเนี่ยลากไปส่งที่ชายแดนจีน
อืม
นะครับแล้ว รถหัวลากจีนก็จะมารับที่ที่บ่อเต็นเพื่อข้ามไปด่านโมฮั่น
ครับ ครับ
นะมันมันไม่ง่ายเลยนะแต่ว่าก็ทำกันมาอย่างนี้ตลอดนะครับแล้วก็พอไปส่งเสร็จก็เอากลับ
นั่นน่ะสิฮะ
มันเหมือนไปแล้วกลับนะครับ
เอาตู้เปล่ากลับ อ่าใช่
ใช่แต่ว่าแต่ว่าภายใต้การบริหารของบริษัทโลจิสติกส์เนี่ย ส่วนที่เป็นตู้เปล่าก็จำเป็นส่วนที่เขาขนขาล่องมาอีกก็มีนะครับเพราะว่า
ถ้ามีอืมถ้ามี
เพราะว่าตู้เนี่ยต้องยอมรับว่าเราได้เป็นประเทศส่งออกอาหารสินค้าเกษตรอาหารอันดับสิบเอ็ดของโลกนะฮะ
กับ
เพราะฉะนั้นปริมาณตู้ของเราเนี่ยไม่พอหรอกมันต้องใช้หมุนเวียนและทั่วโลกก็ใช้หมุนเวียนอย่างนี้นะครับ
อืม นั่นดิครับ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเกิดไปแล้วจำเป็นต้องตีตู้เปล่ากลับมามันก็ต้องใช้นะครับเพราะไม่งั้นขนส่งออกไปไม่ได้อยู่ดีอะสรุปแล้ว
อ่าผมผมยกตัวอย่างรถไฟจีนลาวแล้วกัน
อ่าอ่าครับครับ
ตั้งแต่เปิดมาเป็นทางการวันที่สามธันวาคมเนี่ย
ครับ
เขาเขาขนเข้ามาได้ประมาณร้อยกว่าตู้นะ
ร้อยกว่าอืม
ก็ส่วนใหญ่เป็นผักครับ
ฮะ
มูลค่าจะสี่สิบกว่าล้านเองนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ประชุมหารือกันในส่วนผู้ประกอบการระหว่างสองฝ่ายเพราะว่าถ้าเขามาขาเดียวเนี่ยเขาต้องขาดทุน
ใช่
หรือไม่ไม่เหลืออะไรเลยนะครับเขาก็เอาเอาผลของเราเนี่ยกลับเข้าไป
ครับ
เช่นตอนนี้เราก็ผลักดันในเรื่องของข้าวนะฮะแล้วก็ยางพาราแล้วก็ผักผลไม้
อืม
และโดยรวมเนี่ยประเทศไทยได้เปรียบดุลการค้า ในการส่งออกผักผลไม้ไปจีนเนี่ย เฉลี่ยสี่เท่าตัวก็แล้วกัน
อ๋อ
ไม่ไม่ได้หมายว่าทะลักเข้ามาแล้วเราเราจะ
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่อืม
เขาเนี่ยกังวลว่า เพราะว่าเราได้เปรียบไงครับแล้วได้เปรียบไม่ใช่น้อยๆนะเราได้เปรียบถึงสี่เฉลี่ยสี่เท่าตัว
เยอะ กับ
เช่นว่าเขาส่งมาเราสาม สามหมื่นกว่าล้านเราส่งออกไป
กับ
แสนห้าหมื่นล้านนะครับคือมันคนละเบอร์กันเลยนะเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะข่าวบางทีออกมาเหมือนกับว่าโอ้โหทำไมปล่อยให้
อ่าฮะ
ผักจีนทะลักเข้ามาแล้วผักจีนส่วนใหญ่เป็นผักที่เป็นผักเมืองหนาว
อ่าซึ่งคนไทยบางส่วนก็ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะมันใบมันใหญ่มันใหญ่โตมโหฬารนะ
นะ อ่าแล้วก็เป็น
<laughs> มันไม่อร่อย
ครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ส่งอะไรมาเดี๋ยวนี้เราผลิตได้หมดแล้วพวกนุ้ยพวกอะไรต่างๆนะก็ส่วนใหญ่เราทำได้แต่ว่าค้าขายมันไม่มี
นั่นเนี่ยอืม
ไม่มีทุกชนิดหรอกที่เราจะได้เปรียบเพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยไทยยังเสียเปรียบดุลการค้าจีนทั่วโลกอ่ะ
ใช่ใช่ ภาพรวมอืมครับ
เสียเปรียบดุลการค้าจีนหมดแม้แต่สหรัฐอเมริกานี่เสียเปรียบดุลการค้าจีนมหาศาลนะ
กับ
เพราะเราต้องพยายามที่จะใช้ความสัมพันธ์ความร่วมมือที่ดี กับประเทศจีนและประเทศลาวเวียดนามหรือเมียนมาเนี่ยนะฮะในการที่เราจะขยายการส่งออกและเพิ่มมูลค่าการส่งออก
กับ อืม กับ
เช่นการส่งเสริมนิคมอุตสาหกรรมอุดรเนี่ยเป็นตัวอย่าง
อืม
เพื่อให้เป็นศูนย์ การแปรรูปสินค้าเกษตรอาหารสร้างมูลค่าเพิ่ม
กับ
คือถ้าเราจะส่งแต่วัตถุดิบอย่างเดียวชาวนาชาวไร่ชาวสวน
ไม่ได้อะไร
ชาวประมงชาวบริษัทเราก็จนอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ไปส่งเสริมเอาเมืองท่าหน้าด่านเลยแปรรูปผลิตเสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปตลาดจีนแล้วเส้นทางรถไฟสายนี้มันไปเอเชียกลางนะครับไปตะวันออกกลางไปยุโรปไปรัสเซียไปถึงอังกฤษ
อืม ใช่ กับ
นะครับ
กับก็เดินหน้าแน่นอนทีนี้เกษตรกรจะต้องปรับเนื้อปรับตัวอะไรบ้างไหมครับคุณอลงกรณ์นะ
ผมเชื่อเรื่องคุณภาพครับ
คุณภาพนะ อืม
คุณภาพโดยเฉพาะ การการจัดการ ฟาร์ม ตามมาตรฐาน แกปหรือ จี เอ พี นะครับ
ครับ
Good Good Agricultural Practice เนี่ยเป็นขั้นต่ำและทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดย โดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยเน้นมากนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลไม้เนี่ยถ้าจำได้ที่จันทบุรีท่านรองนายกรัฐมนตรี จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยได้ประกาศ
ครับ
สิบเจ็ด มาตรการบวกหนึ่ง
อืม
ในการที่จะส่งเสริมการส่งออกผลไม้ไทยนะครับแล้วก็ หนึ่งในมาตรการลำดับแรกก็คือการ ให้ทำเก็บนะฮะอย่างน้อย หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่
อืม
ในในปีในปีนี้
ครับ
นะซึ่งปีที่แล้วเราก็ทำทำได้นะครับ อันนี้เป็นคุณภาพมาตรฐานแล้วก็
อืม
สองก็คือเรื่องของการลดใช้สารเคมีและยากำจัดศัตรูพืช
อืม อันนี้เป็นเทรนด์เลยนะ
นะหันมาใช้ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถบรรลุเป้าหมายในการยกตัวอย่างเช่นข้าวนะเราทำข้าวข้าวอินทรีย์หนึ่งล้านไร่ได้บรรลุเป้าหมายแล้วก็ตรวจรับรองไปแล้วเนี่ยตามมาตรฐานออร์แกนิกเนี่ยสามแสนกว่าไร่
ครับ อืม ฮะ
เราเราตั้งเป้าหมายว่าภายในปีหน้าเนี่ยเราจะบรรลุการรับรองทั้งหมดเนี่ยหนึ่งแสนเอ่อหนึ่งล้านสามแสนไร่นะขอโทษหนึ่งล้านสามแสนไร่เนี่ยเมื่อเราบรรลุเป้าหมายดังกล่าวเนี่ยผลผลิตที่เราเตรียมความพร้อมตอนนี้และกำลังเจรจากันเริ่มต้นตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
เราจะมีข้าวหอมมะลิส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะฮะ
อืม
ที่ไม่น้อยกว่า สี่แสน ตันต่อปี
โอ้โหครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะสร้างแบรนด์สร้างมูลค่าเพิ่มเราไม่ขายประเภทขายเป็นตันอีกต่อไปนะ
อ่าฮะ
แล้วยิ่งยิ่งเส้นทางรถไฟสายใหม่เนี่ยมันไปได้ทั่วโลกนะฮะที่ติดจีนนะฮะไปถึงทางยุโรปได้เนี่ย
ใช่
เราจะเน้นการสร้างแบรนด์นะฮะเรามีคณะทำงานในการสร้างแบรนด์สร้างมูลค่าเพิ่มอันนี้คือคือเราทำไปพร้อมกับการผลิตเลยไม่ใช่เราว่าผลิตเสร็จแล้วถึงมาตั้งต้นที่จะคิดมาขาย
ครับ อืม ค่อยขาย
<laughs> ไม่ใช่ นะฮะ
<laughs> ครับอ่ะได้ครับ เดี๋ยวติดตามกัน วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับ ขอบพระคุณมากครับคุณอลงกรณ์ครับ
ครับขอบคุณคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับ กับคุณอลงกรณ์พลบุตรนะครับในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่คุยมาทั้งหมดนี้เป็นช่องทางในอนาคตในการส่งออกเท่านั้นเลยท่านผู้ฟังครับเรายังไม่ไปพูดถึง การส่งสินค้าพวกนี้ไปทางภาคตะวันออกของจีนนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ของประเทศจีนเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งตะวันออกมากกว่าฝั่งตะวันตกเพราะว่าฝั่งตะวันตกมันค่อนข้างจะแห้งแล้งเพียงแต่ว่า ฝั่งตะวันตกของเขาเนี่ยมันคือเส้นทางสายไหมที่จะพาดพิงต่อไปถึงทวีปยุโรปได้นะครับไปรัสเซียไปฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีสเปนได้หมดเลยนะครับก็ติดตามดูครับเรื่องนี้ถือว่ามีประโยชน์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าพูดคุยกับกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับวันนี้เรื่องของนโยบายการแก้หนี้ครัวเรือนอย่างมีประสิทธิภาพก็ต่อเนื่องกันมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินครับนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอดหรือว่า จี เอส บี Plus นะครับซึ่งลูกค้าสินเชื่อเคหะปัจจุบันของธนาคารนะครับจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปแต่ปัญหาคือว่าการที่จะเข้าถึงสินเชื่อนี้ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีประวัติการชำระเงินหรือว่าการชำระหนี้คืนที่ดีนะครับคำถามคือ ระยะเวลาที่เขานับเนี่ย เป็นระยะเวลาย้อนหลังนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ